สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่าครับผมนัดเปิดฤดูกาลประจำวันอาทิตย์ที่ 19 สิงหาคมนะฮะอีก 3 คู่ เอบาครับแพ้ฮูเอสกาครับน้องใหม่ไป 1-2 ราโยบาเยกาโน่ครับแพ้เซบีย่าคาบ้านเลยฮะ 1-4 และช้างชุดขาวเรอัลมาดริดครับเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้ 2-0 ครับผม เดี๋ยวเราไปอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้จ่าฝูงเป็นเซบีย่าครับผม อันดับ 2 เป็นบาร์เซโลนา เลบันเต้ อันดับ 4 เป็นเรอัลมาดริดครับ อันดับ 5 ฮูเอสกาครับ อันดับ 6 เป็นเรอัลโซซิดัดนะครับผมก็ 6 ทีมแรกครับ เก็บ 3 แต้มรวดในนัดแรกนะฮะ ส่วนครึ่งตารางล่างนะครับผมทีมที่ยังไม่มีแต้มเลยก็มีทางเอบาครับ เบียริล เกตาเฟ่ ราโยบาเยกาโน อาราเบส และก็เรอัลเบติสครับ มากันที่ดาวซันโวล่าสุดครับผมยังคงเป็นอันเดรซิลวาของเซบีย่าครับ 3 ประตูด้วยกันนะฮะ เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนนัดเปิดฤดูกาลครับยังเหลืออีก 2 คู่สุดท้ายครับคืน Monday Night นั่นเองไอ้ค้างคาวบาเลนเซียครับจะพบกับแอตเลติโกมาดริดครับตอนตี 1แล้วก็แอตเลติกบิลบาจะเจอกับทางลากาเนสนะฮะและเดี๋ยวผลการแข่งขันเป็นไงหลังเกมเรามาเจอกันใหม่นะครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ